ไม่สนดราม่า ว่ายข้ามน้ำโขงตั้งเป้า สิบ ล้าน เปิดบ้านโตโน่ภาคิน รับจ้างขัดห้องน้ำแลกเศษเงินเลี้ยงแม่ สูญเสียคุณพ่อเมื่ออายุ เก้า ขวบ ทำให้ทุกอย่างในครอบครัวเปลี่ยนแปลงไป ตอนนั้นครอบครัวเสียทุกอย่าง เสียบ้าน เสียความสุข เสียความอบอุ่น ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไงถึงจะเอาสิ่งที่เสียไปกลับมาได้ โตโน่สัญญากับตัวเองว่าหากโตขึ้นจะต้องเป็นคนเอาความสุขกลับคืนมา เพื่อผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด นั่นก็คือคุณแม่สุดลมโชยคำวิไลศักดิ์ เมื่อโตขึ้น โตโน่เดินทางไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน ไปทำงานเสิร์ฟอาหาร ล้างจาน ขัดห้องน้ำ วันแรกที่ทำถึงกับพูดไม่ออก ไม่ว่ากลิ่นหรือภาพที่เจอ โดยต้องใช้มือตักอ้วกในโถ ได้ค่าแรงวันละ หนึ่งพัน บาท จนในที่สุดเขาก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง โดยเป็นโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ จนถึงทุกวันนี้ ใกล้จะได้ทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง เพื่อช่วยโรงพยาบาลไทยลาว ซึ่งกิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม งานนี้หนุ่มโตโน่ก็ฟิตร่างกายเต็มที่ หนุ่มโตโน่เผยว่าระยะทางทั้งหมดที่ต้องว่ายประมาณ ห้าพัน เมตร เราซ้อมได้วันละพันกว่าเมตร ร่างกายก็เพลียเหมือนกัน ตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณ สามสิบ กว่าวัน ทุกวันมีความหมายมาก แต่บางวันก็ต้องไปซ้อมคอนเสิร์ต เล่นคอนเสิร์ต เวลาซ้อมก็จะเหลือน้อยลง ส่วนนิชาได้ยินว่าน้องจะไปช่วยรำ และคอยให้กำลังใจตลอด ส่วนยอดบริจาคตั้งเป้าไว้ที่ สิบ ล้าน เพราะเท่าที่เช็คยอดมา คุณหมอฝั่งนครพนมขาดประมาณ ห้าล้านหกแสน ส่วนฝั่งลาวยังส่งข้อมูลมาไม่หมด จึงคิดว่าฝั่งละ ห้า ล้านน่าจะโอเค โตโน่เผยว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาล อาจด้วยซ้อมคอนเสิร์ต ซ้อมว่ายน้ำด้วย ทำให้ร่างกายหนัก โครงการว่ายข้ามแม่น้ำโขง สิบห้า กิโลเมตร น็อตและมดดำพิธีกรรายการแฉได้ทำถึงสถานการณ์ที่ช่วงนี้มีฝนมาเยอะ พายุเข้าหลายลูก ว่ายังจะไปว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงอยู่หรือไม่ โตโน่ระบุว่าผมเชื่อว่าคุณหมอพยาบาลเสี่ยงกว่าผมหลายเท่า สิ่งที่เขาทำงานอยู่ ซึ่งน็อตได้ถามย้ำว่าหากเกิดเหตุสุดวิสัยจะลงหรือไม่ โตโน่กล่าวว่าถ้าเกิดว่าอันตรายมันลงไม่ได้ มันเสี่ยงกับทุกๆคน เราไม่ทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายของผมพร้อมหรือไม่พร้อม ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศดีหรือไม่ดี ผมว่านั่นเป็นข้ออ้างในการที่เราจะทำหรือไม่ทำ มันสำคัญตรงนั้น